ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนความรักของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้ไปจนถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ 2568 เนาะ ในช่วงนี้หวานรู้สึกว่าหลายท่านพยายามวางตัวดีนะ วางตัวเหมือนเป็นราชินีเป็นราชาเลยนะคะ คือแบบ อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะ กระฟัดกระเฟียดอะไรมากมายนะ เพราะไพ่พลังงานเป็นไพ่ The Empress คือวางตัวดี เหมือนแม่พระเหมือนคนที่แบบฉันเป็นของดีนะ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ลดตัวมาทำอะไรอีหลักคลักเครแน่นอนนะคะในช่วงนี้ แต่ลึกๆในใจอาจจะซ่อนความวุ่นวายต่างๆเอาไว้ก็ได้นะเพราะเป็นไพ่ Hanged Man เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ Devil เป็นไพ่ Hermit คือคิดเยอะค่ะ น่าจะคิดเยอะคิดมากแล้วเป็นช่วงเวลาของการประมวลผล เป็นการกลั่นกรองอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าเราเลือกที่จะปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยสถานการณ์มันค้างคาเหมือนรู้ทุกอย่างแหละแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่พูดมันออกมา หรือว่าไม่ได้แสดงออกเยอะเนาะถึงแม้เราจะมีความอึดอัด หรือว่าเรายังหาคำตอบอะไรบางอย่างไม่ได้ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพยายามจะเป็นในตอนนี้คือการที่คุณพยายามจะเหมือนแบบอยู่ให้นิ่ง และเย็นให้ได้มากกว่านะคะ เหมือนพยายามแบบ ใครนิ่งมากกว่าคนนั้นชนะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณพยายามจะปล่อยแต่ด้านดีๆออกมา ส่วนด้านที่มันเป็นพลังงานวุ่นวายของคุณพยายามซ่อนมันเอาไว้ ถึงแม้ข้างในเราจะยังไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้น แต่ภายนอกของเราเหมือนแบบดูดีไว้ก่อน ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านในช่วงนี้อาจจะลุกขึ้นมาแต่งตัวมากขึ้น หรือว่าดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะทำตัวเองให้ดูมีชีวิตชีวา หรือว่าดูมีคุณค่ามากขึ้น สวยมากขึ้น หล่อมากขึ้น ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เรามาระวังในเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะแบบน้ำหนักขึ้นได้เร็วนะ ระวังไว้หน่อยเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณหมอรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาของการพยายามแบบ balance จัดการตัวเองนะคะ เป็นช่วงเวลาควบคุมจัดการอารมณ์ของตัวเองด้วยเหมือนกัน คือหมอรู้สึกว่าเป็นไพ่นิ่งทั้งคู่นะคะ แต่ว่าความนิ่งของคุณจะดูเฉิดฉายมากกว่า ความนิ่งของเขาจะดูเหมือนแบบซ่อน พยายามซ่อน แต่มันรู้สึกได้ว่ากำลังพยายามซ่อนนะนึกออกไหม เหมือนคนที่พยายามจะแบบกดอารมณ์ตัวเองเอาไว้อะค่ะ ถ้าไปส่องในโซเชียลก็น่าจะพอเห็นว่ามันจะแบบมีอาการอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ว่ามันไม่ได้ปกติไม่ได้นิ่งเหมือนสิ่งที่คิดอะแต่ของคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความมิดอยู่พอสมควรเหมือนกันหลายท่านเหมือนแบบในโซเชียลคือแบบโอ้โหเฮฮาปาร์ตี้ลันลาเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ข้างในอยู่คนเดียวเราจะแบบยังหม่นหมองอยู่นะ แต่ว่าภายนอกของเราอาจจะดูเหมือนชิลเหมือนเราแบบ happy กับชีวิตของเราแล้วนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งของคุณรู้สึกว่าอาจจะดูนิ่งเหมือนกัน แต่มันจะมีกิมมิคอะไรเบาๆที่ทำให้เราเหมือนพอจะรู้ได้ว่ามันพยายามจะดึงตัวเองให้มันนิ่งมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ พอจะรู้ได้เหมือนกันว่ามันอาจจะไม่นิ่งขนาดนั้น เช่นบางทีแบบอาจจะดูเหมือนแบบ เหมือนอยู่เฉยๆนิ่งๆแต่ปล่อยเพลงเศร้าหรือคอมเมนต์เบาๆหรือแบบแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้แบบพอรู้สึกได้เนาะสำหรับบางท่านที่แบบไม่ได้คุยกันแต่ส่องได้อย่างเดียวนะคะเพราะว่าไพ่พลังงานหลักก็คือเป็นไพ่1ดาบ9เหรียญคิงถือถ้วยแล้วก็10ดาบก็คืออเนจอนาถเหลือเกินนะคะ ดูเครียดค่ะดูเหมือนแบบนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็มีความคิดถึงอยู่ในนั้นแต่น่าจะมีการใช้คำพูดคำจาที่เด็ดขาดไปแล้วหรือเปล่าพอพูดมาแล้วคุยมาแล้วเคลียร์มาแล้วก็เลยทำให้ พยายามดึงตัวเองกลับไปอยู่ในจุดที่สงบอะถามว่าสงบไหมก็ยังไม่ค่อยสงบเท่าไหร่หรอกนะคะแต่แค่พยายามดึงตัวเองเอาไว้เป็นไพ่10ดาบยังดูทุรนทุรายยังมีบาดแผลอยู่เลยเนาะในช่วงนี้อาจจะพยายามหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะคะอย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ได้ว่ามันไม่ปกติเช่นในช่วงนี้อาจจะแบบโอ้โหร่าเริงเหลือเกินเกินมนุษย์มนาเกินปกติเช่นแบบไปเที่ยวไปสังสรรค์หรือไปคุยหรือลงภาพหรือทำอะไรที่มันโอเวอร์มากกว่าปกติที่เคยเป็นนะที่มันเป็นลักษณะที่แบบมันไม่เหมือนปกติอะแล้วทำให้รับรู้ได้ว่าพยายามจะทำตัวเองให้มันเป็นแบบนั้นทั้งที่จริงๆแล้วเหมือนซ่อนพยายามจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้มากกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวดูกันก่อนว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ10ไม้เท้าค่ะยังดูหนักอกหนักใจ The Tower ถล่มกันมาหรือเปล่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบกกันจนเหนื่อยแล้วนะคะแทบจะหลังหักอยู่แล้วไหมในช่วงก่อนหน้านี้เป็นไพ่ The Tower นะคะมันมีการทะเลาะกันถล่มกันเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันไปเป็นไพ่ Chariot แล้วก็3ดาบด้วย หลายท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คนนะคะหรือเป็นปัญหาบางอย่างที่ค้างคาแล้วก็แก้ไขได้ค่อนข้างยากเป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจซึ่งณปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังเป็นปัญหาที่ค้างคาอยู่เนาะรู้สึกยังไงกับคุณหมอรู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นปัญหาที่ค้างคาในใจของเขาอยู่นะคะยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้แล้วก็เดี๋ยวขอนึกใบ Chariot ก่อนวางแผนอะไรเอ่ย ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่อยากได้รับการติดต่อสื่อสารอยากได้อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะอยากได้รับความรู้สึกเหมือนถูกเติมเต็มมันเป็นความคาดหวังอะ วางแผนจะทำอะไรคือยังไม่มีคำตอบแต่รู้ว่าตัวเองอะอยากได้อะไรในตอนนี้คืออยากได้การติดต่อสื่อสารหรืออยากได้เซอร์ไพรส์อยากได้เรื่องดีๆอยากได้การพูดคุยที่เข้าใจกันนะคะมีไพ่10ถ้วยเข้ามาด้วยก็คือเหมือนแบบ อยากให้หัวใจมันพองโตอ่ะ แต่บางทีพอความคาดหวังที่มันมากเกินไปก็อาจจะทำให้รู้สึกยากลำบากซะเองด้วยนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้นคิงถือดาบด้วย คือพยายามกดตัวเองอะคือหมอรู้สึกว่าตอนนี้เขาน่าจะค่อนข้างสับสนและย้อนแย้งตัวเองอย่างมากเลยเหมือนกันนะคือใจก็อยากได้แต่ไม่อยากอ่อนไหวมากจนเกินไปขนาดนั้นมันมีความว้าวุ่นอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ คือถ้าดูจากหน้าไพ่ในตอนนี้หมอรู้สึกว่าชาวธาตุลมดูสงบกว่าเขาเยอะเลยส่วนเขาเนี่ยคือแบบเหมือนไฟที่พร้อมจะลุกตลอดเวลาแต่พยายามเอาน้ำแบบพรมควบคุมจัดการเอาไว้แต่ว่ามันก็ยังพร้อมจะลุกอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย ถามว่ารู้สึกยังไงก็คือ หมอรู้สึกว่าเขายังดูเหมือนปล่อยวางเรื่องคุณไม่ได้อะแต่เขากำลังพยายามอยากจะจัดการตัวเองอยู่ให้มันสงบกว่านี้ค่ะแต่ปล่อยได้หรือยังยังปล่อยไม่ได้นะคะอะไรอยากกลับมาหาชาวธาตุลมไหมเอ่ย คิงถือเหรียญ เป็นคนปากแข็งเป็นคนปากแข็งแต่ก็ไม่รู้ว่า ต้องการอะไรนะคะคือไม่ใช่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคือเหมือนรู้แหละแต่พยายามจะแบบไม่รู้ปากแข็ง ซ่อนความแข็งเอาไว้คือฉันจะไม่ยอมเป็นฝ่ายอ้อนวอนร้องขอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้กลับมาไหมคือภายแรกคือกลับก็ได้ อยากกลับก็กลับมาไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับนะคะอะไรที่ทำได้ก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ช่างมันไปสนใจเรื่องอื่นแต่ไปไหนไหมก็ไม่ไปนะคะก็ไปรอคอยคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองถึงจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเนาะแล้วก็มีความวิตกกังวลแล้วก็ไม่สบายใจเหมือนใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆนะคะทำตัวตามปกติแต่ว่าก็ไม่ได้เคยปกติขนาดนั้นแล้วก็ชอบพูดจาประชดประชันหรือคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนเป็นลักษณะการลองใจที่แบบ แทงไปเพื่อให้ได้สิ่งดีๆกลับมาไม่รู้คิดอะไรอยู่นะคะแต่ว่า เหมือนอยากได้แต่ไม่อยากร้องขอไม่อยากที่จะงอลงมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่ดาบนะคะยังอยู่นิ่งและพักเบรกอยู่เลยเนาะ อยากให้กลับมาไหมก็อยากให้กลับนะคะอยากกลับมาเหมือนกันในความสัมพันธ์แต่ว่าก็เลือกที่จะแบบ ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะเป็นแนวนั้นไปเนาะ แล้วเขาจะ take action อะไรต่อจากนี้บ้างล่ะ The Lovers นะคะ วนเวียนในชีวิตค่ะกำลังใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์อยู่นะคะทำยังไงก็ได้ให้คุณเข้ามาหาเขาเองอะค่ะนั่นคือการ take action ของเขาการพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ยังมีการวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันเนาะ ไพ่แต่สำหรับไพ่สี่ถ้วยนะคะเหมือนยังไม่เจอสิ่งที่คิดว่าน่าจะ work ในตอนนี้วิธีการน่าจะยังคิดไม่ออกนะคะจะถามว่าคิดจะทำอะไรไหมจะ take action อะไรไหมรู้สึกว่า ยังอยากให้มันมีวงโคจรซึ่งกันและกันอยู่นะคะยังไม่อยากให้มันตัดขาดกันไปเพราะฉะนั้นคุณอาจจะพบเจอเขาได้รอบๆตัวของคุณนะคะหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนตามมาหลอกมาหลอนคุณอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวขอหนึ่งใบหน่อยว่าสำหรับเขาแล้วในตอนนี้มองคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย เดวิล <laughs> บอกคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่เขารู้สึกว่าตัดไม่ขาด เป็นพัฒนาการที่ตัดไม่ขาดเหมือนเห็นประตูอยู่ตรงนี้นะเห็นประตูแล้วว่าควรจะไปทางนี้คือนี่คือประตูออกใช่ไหมนี่คือประตูที่จะออกคือรู้อยู่แล้วประตูอยู่ตรงนี้แล้วก็ควรจะไปแต่ก็ยังไปไม่ได้นะคะเพราะยังติดพันธนาการอะไรบางอย่างกับคุณหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนอยากจะหนีจากคุณเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังหนีไม่ได้นะคะเป็นไพ่เดวิลถามว่าสำหรับเขาแล้วมองคุณเป็นยังไงก็เนี่ยค่ะอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกผูกติดแล้วก็ไปไหนไม่ได้สักทีนะคะเป็นไพ่ The Fool ด้วยเหมือนไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำอะไรก็แล้วแต่มันยังอยู่ตรงนี้เสมอ แม้วันเวลาผ่านไปก็ยังทำให้เขารู้สึกถึงความยากลำบากอยู่ดีนะคะเป็นคนที่อยู่ใน จินตนาการของเขาอยู่เสมอเป็นสิ่งที่เขาเหมือนต้องคิดตลอดเวลาบทว่าเขาเหมือนคนที่ไม่สามารถรามือเรื่องของคุณได้เลยไม่สามารถที่จะวางใจเรื่องของคุณหรือปล่อยวางเรื่องของคุณได้เลยอะค่ะอยากกลับมาไหมก็อยากแต่ก็จะบอกตัวเองว่าไม่ต้องก็ได้ คือหวังว่า ถ้าชาวสองเข้ามาต้องบอกก่อนว่าบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกันเนาะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นชาวสองแล้วมีอาการแบบนี้แนะนำว่า ทำความเข้าใจตัวเองก่อน แล้วก็ยอมรับตัวเองคือเข้าใจตัวเองก่อนอันดับแรกนะรู้ความต้องการตัวเองก่อนแล้วก็เปิดใจที่จะยอมรับว่าเราต้องการแบบนั้นนั่นคือทางออกที่ดีที่สุดนะคะคือการที่เรายอมรับว่าเราต้องการอะไรและทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนเนาะทำความเข้าใจแล้วยอมรับซะเพื่อที่เราจะได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าเรายังเหมือนแบบปิดกั้นตัวเองปิดกั้นความรู้สึกตัวเองอยู่มันจะทำให้เราเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเดินหน้าก็ถอยหลังแล้วก็วุ่นวายแล้วก็หาคำตอบไม่เจออยู่ตลอดเวลานะคะสุดท้ายแล้วมันจะเหนื่อยที่เราเองเนาะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ ยอมรับในสิ่งที่เราต้องการเราจะได้รู้ว่าแล้ว step ถัดไปเราจะทำอะไรต่อนะคะเพราะว่า หลายๆคนที่มาดูดวงกับหวานนะจะมีปัญหาแบบนี้ค่อนข้างเยอะคือ เราไม่กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเองอะเพราะว่าเราอาจจะไม่อยากเจ็บเราไม่อยากเสียใจเราพยายามสร้างกรอบป้องกันตัวเองขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบอ่อนไหวจนเกินไปหรือว่าแพ้หรือว่าพังหรือยับเยินอะไรเงี้ยคือเข้าใจได้นะคะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยากที่จะเจ็บปวดหรอกเนาะไม่มีใครอยากจะเป็นคนแพ้ในความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่มันมองว่า บางทีการเดินย้อนไปในจุดเกิดเหตุอะมันคือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดอะคือการที่เราแบบกลับไปดูซิว่าเราพลาดตรงไหนหรือว่าเราต้องการอะไรคือทำความเข้าใจกับมันก่อนนะคะเหมือน เราจะสร้างตึกขึ้นมาตึกหนึ่งอะถ้าเกิดว่าเราหลับหูหลับตาสร้างขึ้นไปสุดท้ายมันก็จะถล่มถ้าเราไม่รู้ว่า รากฐานข้างล่างมันไม่ดีอะทุกๆความสัมพันธ์บางทีเรารีบเกินไปมันก็อาจ จะมีปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุมันอาจจะพังไปแล้วยับเยินไปแล้วมันอาจจะรู้สึกแย่ที่ต้องเห็นที่ต้องมองที่ต้องรับรู้หรือ ยอมรับมันอะแต่วันมองว่าอย่างน้อยๆมันก็คือวิธีการที่เรามาแบบต้นตอของมันนะคะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอันดับแรกเรายังไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไรเหมือนเรารู้แต่ว่าเราไม่อยากจะยอมรับอะเราก็จะเหมือนคนที่เดินหลงทิศหลงทางแล้วมันจะหาทางออกไม่เจอสักทีนะคะมันเหมือนเรามีดาวดวงหนึ่งในพื้นดวงของเราทุกๆคนนะคะไม่ใช่ว่าหวานมีคนอื่นไม่มีทุกคนมีนะคะเรียกว่าดาวไคลอนหรือดาวชิลอน ดาวดวงนี้เป็นดาวที่เกี่ยวกับปมบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราทุกคนจะมีนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่บางคนเรื่องงานบางคนเรื่องเงินบางคนเรื่องความรักนะคะอย่างหวานเป็นเรื่องความรักเนาะ ซึ่งพอเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนต้องเจอกับเรื่องแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ปลดปล่อยออกมาสักทีถ้าเกิดว่า เรายังไม่ผ่านบททดสอบเราก็จะเหมือนแบบเจอซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ แล้วก็วนเวียนชีวิตอยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนเราสอบไม่ผ่านเราก็ต้องกลับมาเรียนใหม่ต้องกลับมาสอบใหม่อีกรอบอีกรอบอีกรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าจุดเกิดเหตุมันคืออะไร แล้วเราเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนแปลงมันอะบางทีอาจจะเป็นการปิดสวิตช์ตรงนั้นเพื่อให้เราไม่ต้องมาเจอปัญหาซ้ำๆอีกเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าเราเหมือนเราวนเวียนอยู่ในเขาวงกตเราบ่อยๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะรู้สึกเหมือนแบบเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนคนแล้วทำไมมันเหมือนยังวนอยู่จุดเดิมเดี๋ยวก็มาเจอปัญหาแบบนี้ปัญหาแบบนี้ปัญหาแบบนี้ อาจจะต้องลองรีเช็คในพื้นดวงตัวเองดูนะคะว่าเรามีปัญหาอะไรที่ซ่อนในพื้นดวงหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถปลดล็อกแล้วก็ไปเติบโตในสิ่งที่คุณควรจะไปได้สักทีก็เป็นไปได้เหมือนกันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักนะบางทีการใช้ชีวิตของตัวเองก็เหมือนกันนะคะการวนเวียนเป็นเขาวงกตของเราจะได้ออกจากตรงนั้นสักทีเนาะ ซึ่งในเคสนี้ก็เหมือนกันนะคะผมรู้สึกว่าเขาก็ยังต้องทำความเข้าใจตัวเองเยอะๆเหมือนกันอย่างที่บอกแล้วถามอยากกลับมาไหมอยากกลับมานะแต่ว่า มาก็ได้ไม่มาก็ได้ก็คือเหมือนแบบถ้ามันเป็นจุดอ่อนไหวก็เลือกที่จะข้ามไปเอาผ้าปิดไว้แล้วก็ทำเหมือนไม่อะไรเกิดขึ้นน่ะเหมือนจะไปจากตรงนี้ได้สุดท้ายก็เดินกลับมาอยู่ดีนะคะแล้วจากนั้นภาพที่เขามองคุณก็คือเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะอาจจะเป็นแค่คนที่ยังรู้สึกติดกับดักอะไรบางอย่างแล้วออกไปไม่ได้เท่านั้นเองก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่มันยังผูกพันแต่ไม่อยากยอมรับหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะและอย่าลืมนะคลิปนี้เป็นการอ่านทั่วไปนะคะเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ